สวัสดีครับแฟนๆของช่อง ana-digi ทาง YouTube Channel มาพบกันอีกครั้งกับช่วงแกะกล่องของเรา ซึ่งผมจะพาไปพบกับนาฬิการุ่นต่างๆที่น่าสนใจซึ่งอยู่ในตลาดเมืองไทย และก่อนที่จะไปดูการแกะกล่องในวันนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เมื่อพูดถึง Collection Edifice ของ Casio มีอยู่ สอง สิ่งที่เป็นภาพลอยขึ้นมาอยู่ในหัวเลยนะครับ อย่างแรกก็คือการเป็นนาฬิกาที่เน้นความสปอร์ต โดยเฉพาะในการเชื่อมโยงเข้ากับโลกมอเตอร์สปอร์ต และอย่างที่ สอง ก็คือนาฬิกาควอตซ์ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันจับเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่สอดรับกับเรื่องแรก นั่นคือสิ่งที่ Edifice เป็นมานับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อช่วงประมาณปี สองพัน นะครับ แต่สำหรับตอนนี้นะครับดูเหมือนว่า Edifice จะเข้าสู่ศักราชใหม่ พร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยมีมาก่อน ใครจะคิดว่านาฬิกาที่เน้นความสปอร์ตพร้อมกับกลไกควอตซ์จะเพิ่มทางเลือกใหม่ในแนวสปอร์ตกึ่งเดรส ที่สำคัญนะครับ เป็นครั้งแรกที่ใช้กลไกอัตโนมัติที่ไม่ใช่ควอตซ์อย่างที่เราคุ้นเคยกันมานาน Casio เปิดตัว Edifice ที่มาพร้อมกับรหัส EFK-100 ที่ญี่ปุ่นเมื่อราวๆปลายเดือนมิถุนายนนะครับ และได้รับเสียงตอบรับที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะดีไซน์ที่พลิกโฉมหน้ารูปแบบเดิมๆของนาฬิกาจาก Edifice บวกกับการนำกลไกอัตโนมัติมาใช้ ซึ่งเรียกว่าไม่เคยมีมาก่อนสำหรับนาฬิกาในคอลเลกชันนี้ และสุดท้ายก็คือการที่ยังไม่ทิ้งรากเหง้าเดิมของโลกความเร็ว ด้วยการเชื่อมโยงตัวนาฬิการุ่นใหม่ ผ่านทางหน้าปัดที่ผลิตด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ Casio ให้นิยามของ EFK-100 ว่าเป็นนาฬิกาอนาล็อกแบบ สาม เข็มนะครับที่มีความสวยงามอย่างโฉบเฉี่ยว ซึ่งรังสรรค์ขึ้นเพื่อผู้ที่ชื่นชอบรถสปอร์ตและแฟนรถ จี ที โดยเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณของ Edifice ในการผสานพลังระหว่างวิศวกรรมนาฬิกา และโลกของรถยนต์ประสิทธิภาพสูง ขนาดตัวเรือนของนาฬิการุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกัน สอง ไซส์ ไซส์แรกนะครับ สามสิบเก้ามิลลิเมตรสำหรับตัวเรือนที่เป็นโลหะและก็สายโลหะ และรุ่นพิเศษนะครับที่เป็นสายเรซินจะมีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตร ตรงนี้ถือว่ารองรับกับความต้องการของขนาดข้อมือได้อย่างหลากหลายนะครับ ในขณะที่ตัวนาฬิกาเองส่วนหนึ่งที่อาจจะดูค่อนข้างใหญ่นิดนึงเนี่ย เป็นเพราะรูปแบบการออกแบบในตัวเรือนที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า integrated bracelet นะครับ ทำให้นาฬิการุ่นนี้จะดูค่อนข้างกลางกว่าปกติเล็กน้อย เพราะว่าข้อต่อตรงหัวสายหรือว่า end link เนี่ยจะไม่ได้โดนออกแบบให้มีการโค้งเพื่อรับกับข้อมือนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมว่าตรงนี้ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับผู้สวมใส่สักเท่าไหร่ ยกเว้นคุณจะมีขนาดข้อมือที่เล็กจริงๆนะครับในระดับที่ต่ำกว่า ห้าจุดห้า นิ้ว ตรงนี้ผมแนะนำนะครับว่าให้ไปลองทาบตัวจริง เพื่อดูว่าเมื่อขึ้นข้อแล้วเนี่ยนาฬิกาโอเคหรือเปล่า ตัวเรือนและสายนะครับในรุ่นปกติจะเป็น stainless steel ส่วนในเรื่องงานขัดแต่งนะครับต้องบอกว่า Casio ทำได้ดีเกินราคาป้าย เส้น hairline ที่อยู่บนพื้นผิวทั้งตัวเรือนและข้อสายของนาฬิกามีความสวยงาม และทำได้เป็นอย่างดี ขณะที่ในส่วนของขอบตัวเรือนและส่วนปลายของข้อต่อกลางจะมีการขัดเงาทำให้ตัวนาฬิกาสะท้อนภาพความสวยงามและความสปอร์ตที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว สิ่งหนึ่งที่ผมมักจะชอบตั้งแง่กับนาฬิกาสาย steel ที่มีราคาไม่สูงมากก็คือเรื่องของบานพับนะครับ เพราะว่าหลายค่ายเนี่ยทำได้อย่างน่าผิดหวังมาก ชิ้นส่วนที่เป็นบานพับข้างในมีลักษณะที่บางและก็คมนะครับจนหวาดเสียวว่าจะเฉือนเข้ากับเนื้อบริเวณข้อมือหากสวมใส่ไม่ดีหรือไม่ระมัดระวังนะครับ ขณะที่ตัวล็อกสายเองเนี่ยดูไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่ แต่สำหรับ Casio EFK หนึ่งร้อย นะครับบอกได้เลยว่าสอบผ่าน ตัวล็อกทำได้อย่างแน่นหนานะครับ ชิ้นส่วนที่เป็นตัวบานพับเนี่ยมีลักษณะที่หนา แล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการที่จะบาดเข้ากับข้อมือนะครับ เมื่อสวมใส่แล้วเนี่ยตรงนี้สามารถรัดกระชับกับข้อมือ เรียกว่าทั้งหมดโดยรวมของตัวสาย แล้วก็บานพับเนี่ยมีลักษณะที่เรียกว่าคุณภาพเกินราคาเลยนะครับ จุดเด่นแรกนะครับของตัวนาฬิการุ่นนี้ก็คือหน้าปัดนะครับ เพราะว่าเป็นการขึ้นรูปด้วยไฟฟ้า สร้างรูปลักษณ์แบบ forged carbon บนหน้าปัดนะครับเพื่อความสปอร์ตแล้วก็มีความประณีต มีพื้นผิวที่ไม่เหมือนใคร กระจกนะครับเป็นแบบคริสตัล sapphire ตรงนี้จะช่วยทำให้มองเห็นรายละเอียดและ detail ที่อยู่บนหน้าปัดได้อย่างชัดเจนนะครับ ขณะที่การตกแต่งอย่างตัวบอกเวลาที่นูนขึ้นมาเนี่ยรวมถึงกรอบและก็ตัวเรือนที่เฉียบคม สิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มดีไซน์ที่ซับซ้อนอย่างมีระดับให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นสำหรับรุ่นที่ทำตลาดนะครับจะมีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับก็คือ อี เอฟ เค หนึ่งร้อย ดี สาม เอ นะครับหน้าปัดจะเป็นสีเขียว อี เอฟ เค หนึ่งร้อย ดี เจ็ด เอ นะครับจะเป็นสีขาวเงิน อี เอฟ เค หนึ่งร้อย ซี ดี หนึ่ง เอ นะครับจะเป็นพื้นหน้าปัดสีดำและ อี เอฟ เค หนึ่งร้อย ดี สอง เอ นะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับอันนี้เฉพาะรุ่นธรรมดานะครับและสำหรับรุ่นพิเศษนะครับจะเป็นรหัส อี เอฟ เค หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี บี หนึ่ง เอ นะครับอันนี้จะเป็นตัวเรือนที่ผลิตจาก forged carbon นะครับทั้งหมดนะครับจะใช้หน้าปัดที่เป็น forged carbon นะครับซึ่งเมื่อมองลงไปยังพื้นผิวแล้วเราจะเห็นลวดลายของคาร์บอนที่ปรากฏอยู่บนหน้าปัด ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและสื่อถึงเรื่องราวของโลกมอเตอร์สปอร์ตได้เป็นอย่างดี การออกแบบนะครับมีส่วนสำคัญในเรื่องของการเน้นลวดลายที่อยู่บนพื้นผิวนะครับ ใช้เพียง สาม เข็มแล้วก็มีช่องหน้าต่างนะครับ ตรงนี้จะช่วยทำให้พื้นผิวบนหน้าปัดเนี่ยสามารถแสดงเรื่องของลวดลายที่เป็นวัสดุของ forged carbon ได้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับจุดเด่นที่สองนะครับก็คือเรื่องของกลไกอัตโนมัตินะครับเป็นกลไกที่มีความทนทานนะครับโดย Casio ใช้รหัส ห้าเจ็ดห้าห้า นะครับและมีกำลังลานสำรองอยู่ที่ สี่สิบ ชั่วโมง ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในระหว่างวันนะครับสำหรับการใช้กลไกอัตโนมัตินะครับส่วนตัวแล้วผมถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะครับและเป็นก้าวแรกสำหรับ Casio นะครับ เพราะหลังจากตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาอยู่ในโลกของควอตซ์และดิจิทัลมาโดยตลอด การก้าวเท้าออกจากสิ่งที่คุ้นเคยมาสู่สิ่งที่พวกเขาไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ และไม่แน่ว่าถ้าก้าวแรกประสบความสำเร็จเราอาจจะได้เห็นพวกเขาพัฒนากลไกอัตโนมัติเพิ่มขึ้นมา และมีทางเลือกของนาฬิกาที่ใช้กลไกอัตโนมัติเพิ่มขึ้นในตลาดเรื่อยๆนะครับสำหรับราคาป้ายนะครับในรุ่นปกติจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวผมถือว่าน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับกับการเข้าถึง อี เอฟ เค หนึ่งร้อย ด้วยเหตุผลหลักๆนะครับข้อที่หนึ่ง ดีไซน์และรูปทรงของนาฬิกาที่เปลี่ยนบุคลิกของ Edifice ได้อย่างชัดเจน ทำให้สามารถเป็นนาฬิกาเรือนที่ สอง หรือเรือนที่ สามสำหรับใครที่กำลังมองหานาฬิกาสปอร์ตกึ่งเดรส ประการที่สองนะครับหน้าปัดที่ผลิตด้วย forged carbon ซึ่งเกิดขึ้นไม่ง่ายเลยสำหรับนาฬิกาในช่วงระดับราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ Casio สามารถทำได้ แถมยังมีทั้งเรื่องของสีสันและลวดลายที่สวยงามอีกด้วย สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของกลไกอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่แปลกและก็ไม่เคยมีมาก่อนสำหรับ Casio ซึ่งถือว่าเป็นก้าวแรกที่น่าสนใจและเราอาจจะได้มองเห็นเรื่องของการพัฒนานาฬิการุ่นใหม่ๆ ที่ใช้กลไกอัตโนมัติของพวกเขาออกมาสู่ตลาดในอนาคตนะครับ ทั้งหมดคือเหตุผลที่ว่าเราน่าจะเสียเงินให้กับการครอบครอง Casio Edifice EFK-100 ไม่สีใดก็สีหนึ่ง และถ้าถามว่าควรจะเป็นสีไหน ส่วนตัวผมว่าสีดำและสีเขียวมีความลงตัวและดูสวยงามมากนะครับสำหรับการแกะกล่องในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ส่วนในคลิปหน้าจะมีอะไรโปรดติดตามดูกันต่อไปครับ สวัสดีครับ